มีวัน
Anakin Skywalker.
Right.
I am your father.
มาแล้ว ขอผมสู้กับตัวเอง
Get over! Nope.
ได้อยู่ได้อยู่ไม่ต้องยุ่ง ผมการอาคินเอง โอเคได้แล้ว
ยังไม่มีใครยุ่งอะไรกับคุณ
โอวิวันมา Master of High Ground โอเค ขึ้นสูงยิงเลย
ดูฮานตรงกลางตรงกลางข้างล่างเห็นปะ
แลนโดตาย
โอ้โหยีวัดถอยถอย
โอเค ผมฆ่าแลนโดด้วยการโยนลงเหวแล้ว
นายจะหลบไปไหนอะเราล็อกเป้าอยู่ ไปบังไปบัง
อ้าว โบบ้าไม่เป็นไรเลยเขาตกไปเลยเขาก็กลับขึ้นมาอีก ฮัลโหลลงไปแล้ว โอเค
โอ้ฟัก
ไปเลยมึง โยดาไปนู่นก่อนนะ
I love you.
I know.
ไอ้เหี้ย
ฮาร์เดอร์แดดดี้ลงไปเลยทั้งคู่ไอ้สัตว์
โอ้โนเอา
เฮ้ยมันกดมันกด debuff อ่ะมันกดลบลบ buff ตัวเองทิ้ง บาย
อ้าวโยดา
โอ้โห โอ้ยกูกูตามโยดาแล้ว
bye bye โซโล โอเคลงไปสอง
เฮ้ยพีข้างหลัง
อ้าวไอ้สัตว์